โดราเอมอน โทนี่คือใครอะมอน
อ๋อโทนี่น่ะเหรอชื่อนี้ตำนานเยอะอยากรู้ไหมล่ะโดมิตะ
อยากรู้จิมอนก็คิงโพแดงแม่มเล่นทุกวัน ไม่รู้จะจงเกลียดจงชังอะไรกันนักหนา
อ๋องั้นขอเอาของพิเศษก่อนนะนี่เลยหน้ากากคิงโพแดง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 
ม่อนเจ๋งอ่ะ
อยากรู้ที่มาของเรื่องอะไรก่อนดีล่ะ
ก็เรื่องความรวยระดับที่คนไปรุมล้อมทั้งประชาชนและข้าราชการที่เชียงใหม่เพื่อขอส่วนบุญนี่มายังไงอะม่อน
เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เกิดขึ้นในวันที่ประเทศเรียกคำนี้ได้ว่าชิบหาย ทักษิณร่ำรวยจากค่าเงินบาท
ใช่ งานนี้งานใหญ่พี่โทนี่เอง วางแผนกับพี่จิ๋วให้ลอยตัวค่าเงินบาทสุดไหมอะจาก ยี่สิบห้า บาทต่อดอลลาร์กลายเป็น ห้าสิบห้า บาทต่อดอลลาร์
ผลสรุปว่าไงลุงโทนี่ฮาฟ
ฝีมือพี่น่ะงามไส้อยู่แล้ว ห้าสิบแปด ไฟแนนซ์และธนาคารอีก หก แห่งเจ๊งบริษัทเอกชนเหรอล้มละลาย เป็นจุดเริ่มต้นของต้มยำกุ้งที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องขอความช่วยเหลือเอาประเทศไปจำนองกับ ไอ เอ็ม เอฟ นั่นไง <laughs>
แล้วลุงล่ะแย่เลยไหม
เรียกพี่ได้ไหมแม่เรียกลุงแกไปพี่ก็ไปกู้เงินจากต่างประเทศมหาศาลก่อนลอยตัวไงพอลอยตัวปุ๊บก็ขายดอลลาร์แม่งเลยชีวิตที่พี่เปลี่ยนรวยมหาศาลรวยอุตลุดรวยเรี่ยรวยราด
อือหือม่อนทนดูไม่ได้ละเราไปต่อกันอีกสี่ปีข้างหน้าดีกว่า
เคม่อน
โดมิตะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นี่สลดมากเลยนะ
ยังไงอะม่อน
พี่ตอบเองที่นี่แหละสั่งให้ทหารในภาคใต้เอาอาวุธไปบังคับประชาชนที่ชุมนุมกันที่กรือเซตากใบไงแล้วก็สั่งให้จับขึ้นรถบรรทุกไปนอนทับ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 กันไปเฝ้ารากมะม่วงโดยไม่สมัครใจไปกว่า เจ็ดพัน คนโอ้ยเด็กกำพร้านี่เพียบ <laughs>
ถัดมาอีกไม่กี่ปีโทนี่ก็เกมก่อนศาลจะตัดสินอ้างว่าไปดูบอลแต่ดันหนีไปต่างประเทศซะงั้นโดนยึดอำนาจเลยบาปกรรมมันแหละ
เห็นสิครับรออะไรแล้วก็หลอกพวกเสื้อแดงบอกว่ากูโดนแกล้งไม่ยุติธรรมอ่า
มีแบบนี้ด้วยเหรอม่อนแล้วเสื้อแดงเชื่อไหม
เชื่อสิแต่มีจุดเปลี่ยนสำคัญม่อนพามามีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
แมวไม่อยู่ไทยแล้วนี่
ใช่แต่ส่งเงินส่งทองมาให้ไอ้เต้นไอ้ตูไอ้วีระและดมการชุมนุมโดยบอกว่า
พี่นี่ video conference เลยถ้าเสียงปูนดังนัดแรกจะเดินนำประชาชนเข้ากรุงเทพด้วยตัวเอง <laughs> เอามันเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง
เนี่ยโดมิตะผ่านมาสิบสามปีแล้วนะทักษิณนอกจากไม่เดินนำเสียงปูนแตกไม่รู้กี่รอบก็ยังไร้เงาทักษิณเหมือนเดิม
จากคำพูดวันนั้นชาวเสื้อแดงที่ถูกหลอกมีทั้งเจ็บมีทั้งตุยมีทั้งถูกคุมขังโดยไม่ได้รับการเหลียวแลกทมก็โดนเผาห้างก็โดนปล้น
โหม่อนน่าสงสารเสื้อแดงที่โดนหลอกอ่ะ
ม่อนก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันโดมิตะ
ถ้ามันเชี่ยขนาดนี้แล้วไอ้วันที่นักโทษโทนี่ไปเชียงใหม่ทำไมยังไปต้อนรับกันขนาดนั้นละม่อน
ม่อนจะบอกอะไรให้นะที่เห็นน่ะมันไม่ใช่คน
หืมแล้วมันเป็นตัวอะไร
พวกนี้นะมีแต่ควาย แดงไร้ศักดิ์ศรีสัมภเวสีหิวเงินบาปและพวกอมนุษย์หิวแสงมันคนกันซัดที่ไหนล่ะโนมิตา ทาง ให้เสียงภาษาไทยโดย คิงโพแดง นะจ๊ะเจ้านายเอ๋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 ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงกันด้วยนะจ๊ะ